สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้
สวัสดีสวัสดีด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่Dr. Gon Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สวนฝรั่งคุณบิ๋ม
ใช่ค่ะ
นะ โอเค ที่อันนี้คือที่
น้ำอ่างค่ะ
น้ำอ่างเนาะครับ
ตำบลบ้านน้ำอ่าง ตำบลน้ำอ่าง อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับสำหรับสวนฝรั่งนี้เป็นสวนทำศึกษา และก็ติดตามผลนะครับ การใช้ RD2551 นะครับ ซึ่งคุณบิ๋มใช้ต่อเนื่องมาเป็นเวลาระยะเวลาประมาณ
ใช่ ก็ตั้งแต่ปลูกเลยค่ะใช้มาตลอดใช่ค่ะ
ตั้งแต่ปลูกเลยตอนนี้อายุเขาเท่าไหร่
เออ
ฝรั่ง
7-8 เดือนแล้วค่ะพี่
7-8 เดือนใช้ต่อเนื่องนะครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะพูดขอย้อนหน่อยเพราะว่ามีเจอสภาพที่เจอน้ำท่วม
ใช่ใช่ค่ะน้ำท่วม
ช่วงนั้น
เดือนตุลาประมาณเดือนตุลา
แล้วก็ปรากฏว่าเขารอดหมด
รอดหมดค่ะรอดทุกต้น
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเยียวยาบำบัดเข้ามาตอนนี้เขาสามารถจะแข็งแรงได้ด้วย RD251
ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช้ตัวอื่นด้วยไหม
ไม่ได้ใช้เลยค่ะใช้ RD2551 อย่างเดียว
อ้าว
เพราะว่า
เป็นการยืนยันว่า
ด็อกเตอร์พาทีมงานมาบินโดรนให้ตลอด 15 วันครั้ง ใช่ค่ะ
ครับ การบินโดรนมันมีข้อดีก็คือว่าเรื่องของระยะเวลาการประหยัด
แล้วก็
และก็ความทั่วถึงของสารเสริมประสิทธิภาพ RD251 ซึ่งกระจายไปทั่วพื้นที่
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ลดเวลาทำงานลดเกี่ยวกับเรื่องแรงงานนะครับ ก็คือตรงนี้มันก็คือสะดวกสบายนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็มีนวัตกรรมในการทำงานก็คือ RD2551 นะครับ สารเสริมประสิทธิภาพร่วมกับ mix กับโดรนในการทำงานนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถามคุณบิ๋มว่าพูดถึงสวนฝรั่งอีกทีนะ
สวนฝรั่งก็คือมันเป็นดินนาคือเมื่อก่อนแม่ทำนาใช่ไหมคะบิ่มก็ทำผมปกตินี่แหละค่ะไม่ได้คิดจะมาทำไร่ทำสวนแต่ทีนี้พอดีว่าเรามีที่แล้วเราก็อยากจะทำแล้วก็เห็นว่าลองไปชิมฝรั่งสวนอื่นแล้วเขาใช้
ครับ ครับ
RD2551 ตัวนี้นี่แหละค่ะแล้วมันรสชาติมันดีเราก็เลยมีความคิดว่าอยากจะปลูกบ้าง
อ๋อคือเริ่มมาจากเราไปชิมฝรั่งที่เขาใช้ RD251 ในการดูแล
ใช่ ใช่ครับ ที่เขาซื้อเนี่ยค่ะที่เขาซื้อ RD2551 ไปใช้ไปดูแลนี่ค่ะเราก็เลย
อ๋อ
พอดีว่าเขาไปซื้อที่บ้านของด็อกเตอร์อะค่ะแล้วเขาไปซื้อแล้วเราก็ไปซื้อกินแล้วเขาบอกว่าใช้ตัวนี้เราก็เลยอยากมาปลูกบ้าง
ครับ อ๋อคือปกติก็เป็นคนชอบกินชอบทานฝรั่งอยู่
ก็ชอบกินกินชอบกินแต่ว่า
ก็ ได้สัมผัสมาหลายรสชาติแล้วมาเจอใช้ด้วย RD
มันก็ไม่อร่อยแต่ ใช่ค่ะพอมันมาเจอ RD เนี่ยก็ ฝรั่ง RD ก็เลยตัดสินใจปลูก
นี่ก็เป็นอีก
ขึ้นแปลงเลยไม่ได้ปรึกษาใครเลยค่ะ
ไม่ได้ปรึกษาใคร
ไม่ได้ทิ้ง ไม่ได้ทิ้งนาไม่ได้ทิ้งดินไม่ได้ทิ้งอะไรเลยไม่ได้ตากดินอะไรกับเขาเลยอยู่ๆก็ไถแล้วก็ขึ้นเลย
แต่คือเริ่มต้นด้วยทั้งหมดปูพื้นฐานจาก RD2551 ตั้งแต่การเตรียมดินเตรียมอะไรเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ตั้งแต่ไถ
อ๋อครับ
ก็ฉีดพ่นแล้วก็ไถแล้วก็ขึ้นแปลง
ก็ที่เราพูดคุยกันอยู่นี้เดี๋ยวก็จะมีกล้องจับภาพไปทั่วบริเวณของผืนแปลงฝรั่งนะเพราะว่ามาเห็นว่ามันมีความ
ก็ ใช่ใช่ค่ะ
น่าภูมิใจนะครับกับการรอดจากการเจอสภาพน้ำท่วมมาจนถึงเป็นตรงนี้ได้นะครับ
น้ำท่วมใช่ มันก็กระดาษไปนิดนึงแต่ว่ามันเริ่มเติบโตแล้วค่ะพี่
ครับ
เราก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยนี่
แล้วแถวย่านนี้เขารอดไหมล่ะแบบเนี้ยเจอน้ำเนี่ย
ก็ ข้าวก็ไม่ได้ตามเขาก็ไม่ได้ข้าวกันแต่
ก็ต้องเจอ
แม่ที่ใช้ประจำเหมือนของบิ๋มอะค่ะฉีดพ่นพร้อมกันทุกครั้งที่มาก็ได้ข้าวจากที่ไม่เคยได้ก็ได้
ได้ข้าว อ๋อ
จาก100 ก็ได้50เลยนะคะ
ดีมาก ครับ
ใช่เงินก็เหลือ
อ๋อ
แล้วก็ได้น้ำหนัก อันนี้ที่เราฉีดพ่นมาเนี่ย ก็คือเนี่ยมันก็ นี่มีการตัดออกไปบ้างแล้วนะคะพี่มันก็ยังจะออกดอก แต่เราก็ยังเอาไว้ไม่ได้เพราะมันยังไม่แข็งแรงต้องรอให้ต้นแข็งแรงก่อน
อ๋อ อืมใช่ใช่ครับมันจะต้นโทรมนะครับถ้าไว้ลูกเร็ว
นี่ ตอน ใช่ค่ะตอนนี้ก็ ทำระบบน้ำหยดเข้ามาช่วย
อื
มันก็ดีขึ้นค่ะพี่
ม
แล้วก็เราก็ฉีดทุก15 วัน แต่ช่วงนี้แมลงลงก็ทุก3 วัน
ทุก3 วันโดยการฉีด RD251
ใช้ RD2551 ใช่ค่ะ ทุก3 วัน
ก็จะเห็นได้จากใบอ่อนใหม่นี้จะ หลุดรอดจากการรบกวนแล้วนะครับอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เนี่ยใบเก่า
อืม
แล้ว ก็ฉีดพ่นใช้เฉพาะ RD2551 อย่างเดียวค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้รู้สึกว่าพี่อ่างจะมาตรวจค่าดินให้ด้วยเนาะเดี๋ยวลองวัดค่าดินว่า
ใช่ครับคือทางท่านดรมี นโยบายมีแนวความคิดอยากจะให้เห็นว่า RD2551 เนี่ยที่พูดว่าสามารถจะปรับสภาพโครงสร้างดินโครงสร้างน้ำให้เป็นผลดีกับต้นพืชกับสัตว์น้ำเนี่ยมันเป็นได้จริงไหมนะครับวันนี้เรามีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์นะครับเราไม่ได้ใช้คำพูดในการที่จะพูดออกไปนะครับเดี๋ยวหลังจากที่เราพูดคุยกันตรงนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตรวจสภาพดินกัน
ค่ะ ค่ะ ได้
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาตรวจสภาพความสมบูรณ์ของดินค่าความ
ค่ะต้น
pH ความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับ เราจะมีอุปกรณ์นะฮะ สองตัวตัวเนี้ยก็คือใช้วัดค่า pH ความเป็นกรดเป็นด่างของดินแต่อีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็น วัดค่าความสมบูรณ์ของดินหรือวัดค่า NPK นะฮะเป็นค่าแร่ธาตุ ตัวเนี้ย การวัดนะฮะหลักเกณฑ์ก็คือเราจะ ใช้อุปกรณ์เนี้ยมันจะเป็นแท่งเสียบเข้าไปในดิน เสียบลงไปประมาณสัก5 เซนติเมตรอะฮะแล้วทิ้งไว้ประมาณสัก ถึง3 นาทีฮะ1-3 นาทีให้ค่ามันนิ่งอะฮะ อันนี้เรา <coughs> เมื่อกี้เราเพิ่งเสียบไปนะฮะสักครู่ละตอนนี้มันครบเวลาแล้ว เรามาดูนะฮะค่า pH ตอนนี้ เป็นค่า 5.0 ก็คือ ค่าออกไปทางกรดแต่ว่าค่าตัวนี้สำหรับต้นฝรั่งแล้วเนี่ย 5.0 ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับ ส่วนค่าความสมบูรณ์ของดิน ตอนนี้มันชี้อยู่ในแอเรียหรือในโซนของว่าเป็นค่าปกติ ซึ่งแสดงว่าค่าแร่ธาตุความสมบูรณ์ของดินเนี้ยอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้ว ตัวนี้อย่างที่คุณบีมได้บอกมาแล้วว่าได้ใช้ตัวสารเสริมประสิทธิภาพ RD251 มาแล้วนะสักพักหนึ่ง
RD ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยจะเห็นว่า
ใช้มาตลอดค่ะพี่ตั้งแต่ปลูก
ตั้งแต่ปลูกเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยส่งผลให้ สภาพดินมีความสมบูรณ์ค่า pH อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้สำหรับต้นฝรั่งนะครับ แต่ถึงแม้ว่ามันจะปกติแล้วเนี่ย การใช้สาร RD251 ต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะทำให้ สภาพของดินเนี่ยคงอยู่ในสภาพความสมบูรณ์ค่าความ pH ที่เป็นปกติสำหรับต้นฝรั่งเนี่ยเป็นการรักษาตัวนี้ฮะให้สภาพของดินเนี่ยให้มัน ดีต่อเนื่องตลอดไปตลอดอ่ะซึ่งจะผลให้ดินเนี่ย มีสารอาหารที่สำหรับเหมาะสำหรับต้นไม้สำหรับต้นฝรั่งเนี่ย ให้เจริญเติบโตที่ดีต่อไปนะครับ
อันนี้ดีใช่ไหมคะค่าดินดี
ค่าดินเนี่ยดีแล้วค่าดินดีแล้วแต่ขอให้ได้ใช้สาร
ดีแล้วใช่ไหมคะ
RD251 เนี่ย
ใช้ต่อ
ใช้ต่อไป
ก็ต้องใช้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะออกอะค่ะพี่
<laughs> ใช่ใช่ก็คือใช้ค่าหนึ่งเพียงแค่อย่างเดียวนะ
<laughs> อ๋อใช้อย่างเดียวค่ะตัวนี้ผมก็ใช้อย่างเดียวใช่ตั้งแต่ต้น
ใช้อย่างเดียวใช่นะครับ อันนี้นะฮะก็เราก็จะมา ทำให้เห็นว่านะฮะการใช้สาร RD251 เนี่ยเป็นสารที่เสริมประสิทธิภาพของดิน ทำให้ดินสมบูรณ์ส่งเสริมให้พืชเจริญเติบโตนะฮะเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีต่อเนื่องต่อไปในอนาคตนะครับ